มันก็ตั้งขายเลยก็ได้มันก็ต้อง นั่นหรอก
วันนายใหญ่ย่าวันนายใหญ่
แม่นไหนแล้วมันจะเลี้ยวไปคนไหนเลี้ยว
บ่แม่นไป
มันเปิดไฟเลี้ยว
โอ้ ล้นชามเลย
ฮะขนาดหน่อยนึงอ่ะนะมันตักให้ขอดจานแล้วไม่มีคน
ว่า
เหลือหน่อย
ว่า ผู้สูงอายุแห่งหนองปลาหมอ
มา กูเลยมัวเตรียมของ
กินไม่ไหวแล้ว
บอกขนมจีนไม่เอาแล้วมันยังเอาให้อีกขนมจีนมีเดี๋ยวป้าไปกินขนมจีนที่บ้านมันเยอะไปมาอีกคน
ก็จะไปครบเครื่องก็ประทำก็อยากให้กิน
คนนี้ก็ได้เว้ย เอาเนี่ยมา
แกะไม่ออกแล้ว
ตาพอดี
มีขนมจีนนะกินใน
ดีกว่าไอ้ทองเขียวก็บ่มีติดปากเลย
น้ำยามาแล้วแต่ไอ้หน้าทำน้ำยามาแล้วแต่
ไหนเขาชิมหน่อยดิอร่อยไหม
อ่ะหนูช้อนเอาเลย
นี่ไงนี่ไงเอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลยนะ
โอ้โห
แซ่บเลยว่างั้น
แซ่บเลยเหรอ
นิ้วโป้งเลย ยกนิ้วโป้ง
เออแซ่บเลยอ่ะยังไม่ได้กินเลย
แซ่บแซ่บแซ่บ
เฮ้ยอร่อยอร่อยแต่เผ็ดนะ
อร่อย โอ้โห
เออ
ไหนนะช้อนนี้ก่อนเอาช้อนใหม่ดิ
ถ้าเผ็ดนี่เราไม่สู้แม่จะเอาคนอ่ะช้อนอยู่นี่
เอาเอาเดี๋ยวอันนี้
อะไรจะชิมอันนี้อันนี้ปลาร้านี่หว่า
เออน้ำปูปลาร้านี่ตำไทย
มันตำไทยก็ตำไม่นู้นคนละอย่าง ไอ้ยายอิ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าไป
โอ้โห
เค็มเหรอ
อร่อยมาก
อร่อยมาก
โอ้ยแม่ค้าปลื้มเลยแม่ค้าต้องไปนั่ง
สองคนนะเขาตำส้มคนที่ไหนไม่รู้ไม่รู้หน้าเลยผู้หญิง
ผู้ชาย อ๋อ
ผู้หญิงสองคนน่ะไม่รู้
อย่าเฮี้ยมากินเด้นู่นช้อนนู่น
เขาจะถ่าย
ยายเฮียไม่ไหวอีก
อย่าเฮี้ยเป็นลมแล้วละ
ไอ้เหี้ยนอนอยู่เนี่ย
อืมบอกว่ายายเฮียเป็นลมมั้ง ยายเฮียไปงานปลุกเสกหลวงพ่อยอดมาเลยเป็นลม
ต้องใส่มือ
เอ้ยมากินแล้ว
มากินมา
โอ้ยมากินไม่ได้เผ็ด
อ้าวนะอ้าว
และได้อยู่
นะ
มันร้องมันร้องแน่เลย
นะ เออ
ไม่ได้เป็นลมหรอกเมื่อยไปพักผ่อน
คนจ้องจะถ่ายอยู่
อ่าอ่าทายโลดกำลังกินเนี่ย อืม
พระยังไม่ขึ้นโบสถ์มั้งน่ะยังคุยก็ยังพูดอยู่เนี่ย
ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วก็ลองขึ้น ว่าแดดไม่ร้อนหรอกเขามีเต็นท์รอบรอบโบสถ์เลย มีมีเก้าอี้นั่งแล้วก็มีเต็นท์รอบโบสถ์
ร้อน ยังไม่ได้เข้าไปนั่งกันเลย <laughs> ผมไปเดินผมไปเดินมาแล้วร้อน
อย่างนี้อ่ะแต่ไม่ร้อนแดดนะอาจจะร้อนลง
นะนี่เอามือนะคอยดูนะนี่อ้าวอืมอืม
โอ้หอมกุ้ง
อืมเฮ้อเฮ้อ
เอาแก้วน้ำย่านี่หว่าย่าลืมแก้วน้ำอะไร
อืม
แม่กินน้ำคนละแก้วเอีย
โอ้เขาใส่น้ำใส่อะไรให้น่ากินกัน
ไอ้คิงมันกินน้ำแดงกูกินน้ำเก๊กฮวย
อร่อยไหม
นี่หนูจะเปิดไปนะอ่ะ
บอกเจ้าของที่วัดเขาหน่อยอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยต้องยกยกนิ้วไหน
อืม
ยกนิ้วไหน
นี่โป้
นิ้วโป้งดิ
อร่อย
<laughs> นิ้วโป้งอร่อย
อร่อย
เคยดูโจเล่ป่ะ
ฮะ
อะไรอร่อย
อร่อย ส้มตำอร่อยจริงนะ
ย่าหน่อย
หืม
ดู ยูทูบ ที่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ดูเป็นเปล่า
ไม่เจ้าของร้านน่ะสิ
ใครอ่ะ
ไม่ใช่เราอ่ะ
รถใคร
รถ
อ้าวขออีกคำหนึ่ง
มาส้มตำเอ้า
ไอ้คำหนึ่งแล้วปิดคลิปแล้วอ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามือจับมันสิ
อร่อยอร่อยอร่อยอีกคำหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามือใส่ด้วย
ส้มตำครับ
อร่อย
เรียนด้วยฮะ
สง
ก็ไปเที่ยววัดอ่ะ
สงกรานต์ที่กินส้มตำฟรีแล้วเห็นไหมเนี่ย
เขาปลุกเสกเออปลุกเสกหลวงพ่อยอด
มามากินส้มตำก่อนเอา
อ้าวคำหนึ่งจบอ่าอร่อย
อ้าว อร่อยแซ่บแซ่บแซ่บมากมา
แซ่บแซ่บแซ่บ
อ้าวโอเค
คณะเขาถาม